วิกฤตแปลว่าการตัดสินใจครับ คำว่า crisis ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยคือคำว่าวิกฤต มันมาจากคำภาษากรีกครับ คือ K R I S I S แล้วก็มาจากกรีกอีกคำหนึ่งนะครับ K R I N E I N ใครเนียนใครใครเนียนโอ้พูดเป็นไทยแล้วมันไม่เท่เลยไอ้ตายมันมันโคตรน่าเกลียดเลยใครเนียนใครเนียนฮะใครใครเนียนไอจามแล้วไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมกักตัวใครเนียนไม่เกี่ยวแล้วนะครับแปลว่าการตัดสินใจ crisis เนี่ยไม่ได้แปลว่าการเศร้าไม่ได้แปลว่าโศกนาฏกรรมไม่ได้แปลว่าความเครียดไม่ได้แปลว่าความทุกข์ไม่ได้แปลว่าหายนะไม่ได้แปลว่าจุดจบไม่ได้แปลว่าอะไรทั้งนั้นครับแปลว่าการตัดสินใจและการเลือกจริงๆแล้วเราเนี่ยแค่เผชิญกับการต้องตัดสินใจเท่านั้นเองครับเราไม่ได้เผชิญกันอย่างอื่นและอีกการตัดสินใจและการเลือกของคุณนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงในวิกฤตแสนเศร้าหมองมีโอกาสทองซ่อนอยู่เสมอคุณจะใช้โอกาสนี้ทำอะไรคุณรู้ไหมว่าผมไม่ได้เขียนหนังสือเร็วขนาดนี้มาเป็น สามสี่ ปีแล้วฮะนี่คือช่วงเวลาที่ผมเขียนหนังสือได้มากที่สุดเร็วที่สุดมีสมาธิที่สุดดีที่สุดคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรครับคุณตัดสินใจที่จะนอนซึมเศร้าอยู่บ้านกลด่ารัฐบาลและโลกนี้และเครียดหรือคุณจะตัดสินใจที่จะใช้เวลาเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการพิจารณาว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดีหลังจากที่วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงในการสร้างสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแล้วช่วงนี้คุณจะใช้เวลาแค่ตุนแค่อาหารหรือคุณจะตุนปัญญาตุนความรู้ตุนทักษะตุนความสามารถธนูเนี่ยถ้าเราจะยิงไปไกลเนี่ยเราต้องดึงมาข้างหลังเยอะถูกไหมครับคุณจะยิงธนูแล้วคุณยิงแค่เนี้ยปิ้วปิ้วปิ้วมันก็ไม่ไปไหนมันก็ตกข้างหน้านะครับเหมือนแบบคนไม่มีแรงแล้วฉี่ไม่ออกมันก็ตกปึ๊กอยู่แค่นี้โอเคไหมครับแต่ถ้าคุณอยากจะยิงธนูไปให้ไกลเนี่ยคุณต้องดึงไปข้างหลังเยอะๆดึงฟับอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอปล่อยฟึบมันก็ไปได้ไกลเพราะฉะนั้นยิ่งอีวิกฤตหรืออะไรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยต้องย่อลงต่ำเท่าไหร่ต้องโดนดึงไปข้างหลังเท่าไหร่เนี่ยพอมันถูกปล่อยปุ๊บคุณจะฟู่พุ่งไปข้างหน้าแบบไกลมากหรือไม่เมื่อคุณได้มีโอกาสกระโดดหลังจากที่มันจบปุ๊บเนี่ยมันจะฟุ่มโดดได้สูงมากกว่าคนอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการทำสิ่งที่ดีนะครับคุณก็จะย่อต่ำแล้วเขาที่ต่ำแล้วตกแล้วตายไปเลยหรือไม่ธนูเนี่ยดึงดึงดึงก็ขาดนะครับหรือไม่ดึงก็ไปข้างหลังเรื่อยๆแล้วก็ไม่พุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตครับคือความสุขหรือเปล่าคืออำนาจคือชื่อเสียงสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตสำหรับผมนะครับคือ ทางเลือกครับ หลายคนบอกว่าอยากรวยคุณรู้ไหมครับว่าคุณอยากรวยเพราะอะไรคุณอยากรวยเพราะความรวยมันให้ทางเลือกกับคุณความรวยทำให้คุณสามารถเลือกโรงพยาบาลที่ไปเข้าได้เลือกไปเที่ยวประเทศต่างๆได้เลือกมีรถคันโน้นคันนี้ได้เลือกมีบ้านหลังโน้นหลังนี้ได้ถ้าผมบอกว่าคุณรวยไปเลยหมื่นล้านแต่คุณไม่มีทางเลือกอะไรเลยคุณติดคุกอยู่เงี้ยแต่ในบัญชีคุณมีหมื่นล้านคุณเอาไหมฮะไม่เอาเอาไปทำบ้าอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันไม่ใช่เงินมันคือทางเลือกเราต้องการเงินเพื่อมาเพิ่มทางเลือกถ้าสมมุติตรงกันข้ามนะครับถ้างั้นผมให้คุณมีเงินศูนย์บาทในบัญชีแต่คุณเลือกอะไรก็ได้ในชีวิตนี้นั่นแหละคือสวรรค์แท้ๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่เราต้องการลึกๆแล้วจริงๆก็คือทางเลือกทำไมเราถึงบอกว่าความสุขคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเพราะว่าทางเลือกนำมาซึ่งความสุขทางเลือกมีอยู่เสมอ ในทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่ เพียงแต่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตจึงเป็นการสร้างทางเลือกให้ตัวเอง ในยามวิกฤตและในยามที่ไม่วิกฤต หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วทางเลือกที่ดีที่สุดคือทางเลือกที่มาจากภายในครับ ตัดสินใจได้ว่าจะรู้สึกอย่างไร นี่คือทางเลือกที่ยิ่งใหญ่สำคัญ งดงามมีคุณค่าทรงพลังที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน มีสิ่งมากมายที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว แต่ถ้าเราฝึกสติและปัญญาอยู่เสมอ เราจะเลือกได้ว่าเราจะเครียดหรือไม่เครียด ทุกข์หรือไม่ทุกข์ เจ็บหรือไม่เจ็บ ซึมเศร้าหรือไม่ซึมเศร้า สร้างพลังสร้างสรรค์สิ่งที่ดี หรือจมอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทางเลือกนั้นอยู่ภายในของเราและสิ่งนี้แหละครับ ก็คือปลายทางหรือสิ่งสำคัญจุดสุดท้ายของการฝึกจิตและพัฒนาจิตทุกประเภทบนโลกใบนี้ ก็คือไปถึงจุดที่เลือกได้ว่าจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าคนที่ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้วเนี่ยเจอทุกอย่างเหมือนที่เราเจอแล้วนะครับอกหักรักคุดตุ๊ดเมินวิกฤตบ้านเป็นหนี้โลกถล่มเจอคนด่าเจอคนว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้มากมาย แต่เขาฝึกตัวเองจนเลือกได้ ฉันจะมีความสุข ฉันจะมองโลกแบบนี้ฉันจะแก้ปัญหาฉันจะไม่จม ฉันจะไม่ทุกข์ ฉันจะเป็นผู้สร้างสรรค์ ฉันจะเป็นผู้ทรงพลัง ฉันจะสร้างสิ่งนี้ ฉันจะเลือกได้ เพราะฝึกจิตมาดีพอแล้ว ส่วนตัวเลือกทางความคิดจะมาจากปัญญาครับ เจอวิกฤตปุ๊บ จะจะคิดยังไงได้บ้าง ในขณะที่พอมีข่าว พอมีคนบ้าบอคอแตกเกิดขึ้น สติจะรู้สึกได้แบบนี้นี่นี่นี่อ่ะเลือก ปัญญาคิดได้แบบนี้นี่นี่นี่อ่ะเลือกนะครับและนี่แหละครับก็คือจุดสูงสุดของชีวิตคนคนหนึ่งที่การเดินทางภายในจะพาเราไปได้ และวันหนึ่งเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องการสิ่งนี้นี่นี่นี่แล้วเราจะเอาแบบไหน เริ่มจากภายใน เริ่มจากตอนนี้วินาทีนี้ที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นเอง ขอให้ทุกคนไม่ใช่แค่ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ เดี๋ยวเราจะผ่านมันไปได้ แต่ให้ทุกคนใช้วิกฤตให้เป็นประโยชน์ หาโอกาสทองที่ซ่อนอยู่ในความเศร้าหมองที่ทุกคนนึกว่ามันเป็น และสามารถที่จะสร้างทางเลือกให้ตัวเองได้ ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง